สวัสดีครับทุกคน อ่า อาจจะแปลกตาไปหน่อยนะฮะ เพราะว่าวันนี้ผมมีอะไรจะมาบอก คือในวันพุธที่สิบของเดือนมิถุนายนนะฮะ เราได้สูญเสียบุคลากรสำคัญของช่องไปนะฮะ ในเวลา สิบสองนาฬิกา
สิบสองนาฬิกามันป้ามันเป็นเนี่ย
อ่า เออ เออ เหรอ โอเค โอเค โทษ โทษ เอาใหม่ เอาใหม่ ในเวลา สิบสองนาฬิกา เราได้สูญเสียบุคลากรของช่องดำปีสตูดิโอ
ดาวปิดสตูดิโอไว้
เอิร์ธ เอิร์ธเขา เอิร์ธ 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 ดราม่าทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ่ะ โอเคฮะ เอิร์ธเขาได้ไปบ้านเกิดพร้อมกับครอบครัวเนาะ เลยไม่ว่าง เป็นไง มีใคร get ปะ ฝาครอบไง ฝาครอบกับครัวซอง เป็นไง Genius อ่ะ แล้วต่อต่อต่อ คือเขาไปทริปกับครอบครัวเนาะ เลยไม่มีโอกาสทำคลิป เลยฝากช่องไว้ที่ผม ก็เรื่องด้วยไมค์ช็อตด้วยนั่นแหละครับ ใช่ เขาได้ไปพิษณุโลกกับครอบครัวเนาะ โอเค โอเค intro มา
เอิร์ธ เมย์คิดถึงนะ รออยู่นะ ช่วงนี้ไม่โทรมาเลย
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Phakhin คนเดิมเนาะ แล้วก็วันนี้เราอยู่ในกันในกับเกม Minecraft ซึ่งจะมาเล่น Hardcore กัน โอเค ไปกันเลย อ่า โอเค ผมก็ขยายอะไรเพิ่มแล้วเนาะ ผมไปเล่นตอนหลังมาเนาะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ผมไปนี่ ขยายตรงนี้มา ขยายฟาร์มเนาะ ตรงนั้น แล้วก็ไม่ได้ทำแล้ว ก็ลงไปขุดเหมืองเนาะ โอเค มีคนดูบอกว่าให้ปรับไฟเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีเยอะ โอเค ก็ขอบคุณคนดูนะที่มาคอมเมนต์ให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงไปขุดอะไรพวกนี้นิดหน่อย โอเค อันนี้ก็แร่ที่ผมไปเจอเนาะ นี่ผมก็ไปอัดบล็อกอะไรพวกนี้ โอเค โอเค สามอันพอดี นี่ผมทำชุดเกราะอะไรพวกนี้ เพราะว่าลงถ้ำเนาะ เดี๋ยว ผมนี่เลยดีกว่า ถือไปนี่ผมทำไอ้นี่ pickaxe pickaxe iron pickaxe เหล็ก โอเค นี่ผมทำไอ้นี่เนาะ ทางมันจะได้ขึ้นไปสะดวก ทั้งขึ้นทั้งลงสะดวก นี่นี่ตรงนี้ โอเค เนี่ยนะผมขุดแล้วมันไปทะลุไอ้ถ้ำ ผมไปลงเหมืองมา โอเค แล้ววันนี้ที่ผมจะมา อันนี้ก็คือ อ่า นั่นเนาะนั่นเนาะเห็นไหมเห็นไหม ผมเจอเพชร คุณผู้ชมผมเจอเพชรแต่ว่าหนึ่งก้อนนะ ขุดมัน โอเคนี่ผมได้มาแล้ว โอเค ซึ่งมันมีอีกทางหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมพาไป ซึ่งผมก็ลืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาแล้ว เพราะมันไม่ได้อยู่ทางนู้น ใช่ใช่มันอยู่ทางนู้น อ๋อผ่านเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาขุดเนาะ ไม่ใช่ทางนี้สิ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาไปนี่นี่นะ ไม่ใช่ทางนี้ นี่เรามาขุดเพชรตรงนี้แล้ว ผมเดินไปไหนต่อนะ ไม่อยู่ทางนู้นนะ ผมก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ โอเคปุ๊บ โอเคโอเคคุณผู้ชมทางนี้แหละทางนี้แหละ อ่าโอเค ไม่ใช่คุณผู้ชมขอโทษ ต้องขอโทษด้วยเนาะ ผมก็หลงหลงลืมลืมแบบนั้นแหละ น่าจะทางนี้หรอมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ เหล็ก ปุ๊บ โอเคหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้น หน่อย เออ มัน ผมจำไม่ได้ว่าทางไหน นี่ ทางนี้มั้งทางนี้อ๋อนี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมผมเจอแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมเพชร ผมว่าเราขุดกันเลยดีกว่าเพราะว่าโอ้ นั่น hardcore นะ เจออะไรก็ขุดไปก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ได้มีโอกาสมาขุดแล้วเดี๋ยวมันจะเสียดายนะ อุ้ยอุ้ย โอเค เห็นไหมเห็นไหม ทุบ ทุบ โอเค ตอนนั้นผมก็เกือบตายในถ้ำเนี้ย ทุบ โอ้เหล็ก ขุดไปด้วยเลย โอเค สิบสองก้อนเลยนะ เลสโตนด้วยโอเค เหล็กนี่มันดีนะมันต้องเอาไปเผาไปอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้กบน้ำให้ด้วยขอบคุณครับ เออพังพอดี โอเคเราขึ้นกันเลยดีกว่า โอ้ ผมยังไม่ได้สำรวจตรงนี้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวผมขอขุดถ่านไปด้วยดีกว่า โอเค โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีข้างบนนะครับ อ่าโอเคครับโอเคเราขึ้นมากันแล้ว อ๋อโอเคเช้าพอดี โอเคงั้น ผมเอา เหล็กเผาเลย โอเค เดี๋ยวเรารวบรวมนี่ก่อนใส่ให้ตัวนี้มันให้หมดเลย เพราะเราไม่มีอะไรต้องเผาอีกแล้วใช่ไหม อ่าใช่ โอเคผมเอาเหล็กเก็บเอ้ยเอาเพชรเก็บก่อน เดี๋ยวผมทำชุด แป๊บหนึ่ง มันเราจะได้อันนี้นะ ปลอดภัย โดน damage อะไรพวกนี้จะได้น้อยๆหน่อย จะได้ลดแหละโอเค อ่า โอ้ ยำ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 โอเค เอาไอ้นี่ว่ะ สาหร่ายเนาะ ไอ้นี่ปล่อยไว้เนี่ยแหละเดี๋ยวเรา เอาไอ้เจ้า ไม้มาหน่อย โอเค ปุ๊บ ปั๊บโอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจตรงนั้นกันนะ เดี๋ยวผมพาไปดู นู่นวันนี้เราจะไปสำรวจไอ้ตรงนู้นกันนะ โอเค โอเค สวัสดีจ้าวัว โอเค โอเคไปอ่ะ เออผมผมไม่ลืมอะไรแล้วมั้ง โอเค เรือเราอยู่ไหนนะ รถไปเรือเราอยู่ไหน เฮ้ยเรือ ไปไหนซะละ ตอนนั้นเราจอดไว้ไหน เอ๊ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขากลับเราเราเราค่อยทำเรือใหม่ก็ได้ โอเค เราว่ายน้ำไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปจุดเก่าที่เราตรงนั้นกัน โอเคเรือผมหายจริงนะ ปุ๊บไปกัน ดีนะไอ้เวอร์ชันนี้มันว่ายน้ำเร็วเนาะ ถือว่าดี โอ้มีความกินแล้วมั้ง นี่ไงล่ะแทรกอารยธรรมเรา โอ้สปริงยังไม่หานะ โอเค โอ้ไก่เรามีซีดโอเค ปุ๊บปุ๊บ แต่ว่าเราไปสำรวจข้างบนนู้นกันดีกว่า โอเค ขุดฐานด้วยเนาะ ปุ๊บปุ๊บ โอ้เยอะ โอเค เดี๋ยวเราปรับไฟด้วย มันจะได้สว่างสว่าง ไม่ใช่แล้วหรอก แค่บอกทางเฉยๆนะ โอ้ ลูกไก่ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ให้ไปทางนู้นนะ อะไรแบบนี้ อ่ะ โอเค ตรงนี้เราจะมีโอกาสเจอนี่ไหมจิ้งจอก จิ้งจอกมันอยู่ไบโอมนี้ด้วยนะ แล้วมันเป็นตัวสีขาวด้วยใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งมันน่ารักมาก ผมอยากได้มากเลยตัวนั้น โอเค เราขึ้นไปข้างบนอีกหน่อย เราผมว่าเราตัดไม้หน่อย ปุ๊บ เออ ได้ยินเสียงหมูไหม โอ้ ไม้จะติด ติดละ โอ้ หมู โอเค เราไปเอาความกินหน่อยดีกว่า ผมจะมาสำรวจนะว่าแถวนี้มันมีหมู่บ้านหรือเปล่า โอเค อาจจะเป็นแบบหมู่บ้านในเทือกเขาหิมาลัยอะไรแบบนี้ โอเค โอเค อืม ต่อครับไปด้วยดีกว่าอ่ะตอนนี้เราไม่ต้องใช้โล่อะไรแบบนี้หรอก ตอนนี้นะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เรากินก่อน ตึ๊บ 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 โอเค อ้าว พัง โอเค เราไปข้างบนดีกว่านะ โอเค อ๋อผมรู้รู้ว่าผมลืมอะไร ผมลืมเตียงคุณผู้ชม ใช่ ผมลืมเตียง แล้วแถวนี้มันมีแกะไหม โอ้ ผมไม่ได้เอาเด็กมาด้วย ตายละคุณผู้ชม ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ้าว สิ้นสุดแค่นี้เหรอ อ้าวเฮ้ย ที่สุดแค่นี้เอง โอเค สำรวจอะไรไม่ได้มาก เราเข้าถ้ำดีกว่า <laughs> ปุ๊บ โอเค อ้อ มีคุณผู้ชมบอกว่าให้ปรับแสงมาเนาะ ผมก็ปรับ ปรับให้แล้วเนาะ ดูไปยังไง อุ๊ย อุ๊ย อือหือ แอคเราก็พังด้วย โอเค ไม่ใช้มือไปแน่นอน <laughs> โอ้มันดูโกงๆนะ ปึ๊บ นี่ อืม อุ๊ย มันผมเห็นอะไร เอนชาน ตายแล้วคุณผู้ชม ตายแล้ว ตายแล้ว เราวิ่งเลย เราวิ่งเลย หนีเลย หนีเลย เราสู้ไม่ได้หรอก โอ้โห โอเค เรากลับบ้านดีกว่าเนอะ เดี๋ยวเราสร้างบ้านอยู่ที่นี่ดีคุณผู้ชม แบบเป็นแบบเหมือนแบบเป็นฐานแบบนี้ ดีไหมดีไหม ผมว่าเป็นความคิดที่ดีนะ เดี๋ยวเรา เลือกยอดเขาสักอย่าง เอาตรงนั้นดีกว่า อืม ข้างล่างเป็นถ้ำเลย แล้วอย่างนี้ผมจะขุดถ้ำสบายไหมเนี่ย โอเค ผมว่าสร้างตรงนี้กันดีกว่า สร้างตรงนี้อะไรเนาะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราถางนี่ก็ได้ โอเค เอา cobblestone เนาะ ผมจะทำจาก cobblestone ได้ไหม ชึบ ทำไมผมถึงไม่ใช้เอ pickaxe เหล็กก็เพราะว่า ผมลืมทำ ใช่ผมลืมทำ อ๋อดีมีสำรองไหมเนี่ย โอเค โอ้ มืดแล้ว ผมว่าผมต้องเร่งแล้ว เร่งหน่อยเร่งหน่อยโอเคโอเค เดี๋ยวเราเราสร้างบ้านเลยเราสร้างบ้าน โอเคโอเค อ่าแบบนี้แบบนี้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค เราคืนนี้เราแค่อยู่รอดก็พอนะ โอเค โอ้ เดี๋ยวก็ได้เลย ปุ๊บ ปุ๊บโอเค ผมว่าเราสร้างสามชั้นดีกว่าเนอะ โอเคได้ละ ชุบ อุ๊ยชุบอืมโอเค เราสร้างเหมือนแบบเป็นปราสาทนะ โอเคปุ๊บ เดี๋ยวปักท็อตซะหน่อย อ่าโอเค แล้วก็ไม้ปุ๊บ เอามาทำโต๊ะครับ โอเค แปะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไร ทำประตูไหมเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังดีกว่า โอเค เราจะทำ ทำอะไรดีเพราะผมเลยเลสโตนไปเก็บ โอเคผมว่า เราลองแบบ เราสร้างบ้านต่อดีกว่านะ เพราะเดี๋ยวผมขุดใต้นี้เลยใต้ตีน ใต้เท้าใต้ตีนบ้าเลย โอเคโอเค จึ๊บ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เนาะ เป็นให้เป็นไม้เพราะว่าน่าจะสวย คุณผู้ชมคิดเหมือนผมนะ ปุ๊บแบบนี้แบบนี้ปุ๊บปุ๊บได้ไหม ผมก็ได้แหละนี่นี่ แต่เหมือนไม้เราจะไม่พอ โอเคใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้เราแบบเป็นแบบ ขุดลงไปข้างล่างดีกว่าเหมือนเป็นถ้ำ ดีไหม โอเคผมว่าดี หรือเราจะแบบทางขึ้น ขึ้นลงรับ ผมว่าน่าจะดี โอ้ ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้โอเค แล้วเดี๋ยวผมค่อยทำแบบน้ำลงมาอะไรแบบนี้ หรือไม่เราปีนน้ำเอาดีเนาะเอาดีกว่านะ โอเค แล้วเดี๋ยวถ้ำ เอาไว้มาทางนี้ดีกว่า โอเคทางนี้คือลงไปถ้ำเนาะ โอเคทางนี้ขึ้นไป เมื่อกี้ผมว่าดีผมว่าดี อ๋อนี่ไงไม้ ผมว่าทำแบบนี้ ทำได้แค่สองอันโอเคช่างมัน แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้เนาะเราจะได้มีที่ปิดที่กั้นอะไรแบบนี้ ปุ๊บ ผมเอาแป๊บหนึ่ง จะพอไหมเนี่ยไม่พอ ต้องรอถึงเช้าแหละผมว่าเราไปขุดถ้ำต่อดีกว่า เราไปขุดเหมือง อาจจะเจออะไร ปุ๊บ โอเคผมว่าน่าจะไม่เจอพวกซอมบี้เลยมาเกิดในนี้หรอก อ๋อโอเคดีเลย เราเจอถ่านเนาะ แถวบ้านเรา ไม่ใช่ดิที่บ้านเรามันไม่ค่อยมีถ่าน เพราะผมไปใช้แล้วผมไม่ได้ขุดเพิ่มด้วย โอเค โอเคโอเคขุดถ่านเนาะ แล้วเดี๋ยวผมทำนี่แหละทางขึ้นแป๊บหนึ่ง โอเค เอาตรงหัวออกด้วยอ๋อฮะ โอเค ผมว่าเราขุดหินเพิ่มดีกว่าเนาะ ทำแบบห้องของยาไปเลยดีกว่า โอเค ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เราจะขุดหินไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ จนกว่าจะเช้านะโอเคทำ ปุ๊บ จุ๊บ โอเค เอาหินไปทำเอ้นี่ต่อ ฐานทัพเราต่อ จุ๊บโอเค โอเค แล้วก็ เอาต่อดีกว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปดูสักหน่อยดีกว่า โอเคขึ้นไปดูขึ้นไปดู โอเค มีอะไรไหมเอ่ย โอ้ซอมบี้ ซอมบี้มันเห็นผมนะ โอเค ชั่วคราวชั่วคราว โอ้นี่นี่แน่ อันนั้นนี่แน่นี่แน่ โอเคแบบนี้แหละปลอดภัยเนาะ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค อืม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  อืมโอ้สเกล มันไม่เห็นผมใช่ไหมโอเคมันไม่เห็นผม โอ้อย่าขึ้นมาสิ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ซอมบี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะช้าแล้วคุณผู้ชมจะช้าแล้ว โอเค ปุ๊บผมทำดาบเดี๋ยวทำดาบ ปุ๊บ แบบนี้เนาะ โอเค ฮึบอืมอืมอืมผมว่าจะทำขวาน เออ นี่เนาะเดี๋ยวเราเราต้องรอให้ไอ้ตรงแถบนี่มันชาร์จนะ แล้วมันจะตีแรงขึ้นฮึบ ฮึบเราต้องตีเป็นจังหวะ ฮึบโอเคแบบนี้นะฟึบ ฟึบอ่า เราจะทำไอ้นี่ดีกว่า Stone Axe ชึบ เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันนะ โอ้ ไปช้านิดหน่อยมันก็ไปซ่อนโอ้มันไม่ซ่อน เอ้ย เออ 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 โอเค โอเคช้าแล้วอันนั้นอะไรเขาเรียกว่าตัวอะไรนะอัลปาก้าหรือเปล่า ใช่ไหม หรือตัวลามะโอเคช่างมันเถอะ เรามาต่อนี่กันต่อดีกว่า ผมว่าเอาสูงสักห้าชั้นก่อนดีกว่าปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  เดี๋ยวประมาณนี้ ประมาณนี้ไปก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ๋อผมว่าผมจะอันนี้นี่เนาะ ชึบ แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมไปตักน้ำที่หลัง เออ โอเค ปึ๊บ ชึบ โอเค ดีเลย โอเค โอเคฮะทุกคนฮะ ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะ ก็ขอกล่าวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ก็แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ